ช่างด้านข้างๆเขาก็จะทำนะคะ ล็อกนะคะตัวล็อกตัวเกี่ยวนะคะสำหรับของเกี่ยวรอกนะคะแล้วก็ สวัสดีค่ะหลังจากเราตัดแล้วนะคะเราก็ต้องมาทำการยกค่ะ การยกของเรานะคะเราจะยกโดยการใช้รอกค่ะ ช่างด้านข้างๆเขาก็จะทำนะคะ ล็อกนะคะตัวล็อกตัวเกี่ยวนะคะสำหรับของเกี่ยวรอกนะคะแล้วก็ ให้ลอกนะคะ เราก็จะยึดทั้ง4มุมนะคะเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ ทำตามนี้เลยค่ะว่าจะยกขึ้นไหมนะคะ ทำการยกแล้วค่ะ ยกแบบสบายๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ลอกนะคะ ทำที่คล้องนะคะคล้องโซ่นะคะ ช่างก็จะทำการเช็คระบบนะคะ ว่าลอกเราสามารถ ใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะคะ ว่าลอกเราสามารถ ใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะอันนี้เราจะมาทำการเตรียมฐานนะคะ ฐานสำหรับให้ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะอันนี้เราจะมาทำการเตรียมฐานนะคะ ฐานสำหรับให้ ด้านล่างนะคะเราก็จะทำฐานไว้สำหรับยึด ช่างด้านข้างๆเขาก็จะทำนะคะ ล็อกนะคะตัวล็อกตัวเกี่ยวนะคะสำหรับของเกี่ยวรอกนะคะแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะ มาลุ้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะหลังจากเราตัดแล้วนะคะเราก็ต้องมาทำการยกค่ะ การยกของเรานะคะเราจะยกโดยการใช้รอกค่ะ นะคะ ช่างก็จะทำการ ยึดนะคะ จากนั้นก็มีเมื่อเรายึดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการเทสนะคะ ช่างก็จะทำการ ยึดนะคะ จากนั้นก็มีเมื่อเรายึดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการเทสนะคะก็นำวิธีการยกรอกมาฝากเพื่อนๆนะคะ เมื่อเราเซตระบบเสร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะ มาลุ้นเลยนะคะ ด้านล่างนะคะเราก็จะทำฐานไว้สำหรับยึด ไม่ยุ่งยากมากนะคะ ขนาดของมันอาจจะเล็กแต่ว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ค่ะว่าจะยกขึ้นไหมนะคะทำการยกแล้วค่ะ ยกแบบสบายๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ว่ารอกเราสามารถ ใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะคะ ค่ะว่าจะยกขึ้นไหมนะคะ ทำการยกแล้วค่ะ ยกแบบสบายๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะหลังจากเราตัดแล้วนะคะเราก็ต้องมาทำการยกค่ะ การยกของเรานะคะเราจะยกโดยการใช้รอกค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะอันนี้เราจะมาทำการเตรียมฐานนะคะ ฐานสำหรับให้ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะ มาลุ้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะ มาลุ้นเลยนะคะ ช่างก็จะทำการ ยึดนะคะ จากนั้นก็มีเมื่อเรายึดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการเทสนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะอริยาก็พามาดูนะคะ ไหนๆเราตัดแล้วเราก็มาทำการยกกันเลยค่ะ ด้านล่างนะคะเราก็จะทำฐานไว้สำหรับยึด เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะ มาลุ้นเลยนะคะให้ลอกนะคะ เราก็จะยึดทั้ง4มุมนะคะเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ ทำตามนี้เลยปากของลอกนะคะ ก็ไม่ค่อย สวัสดีค่ะหลังจากเราตัดแล้วนะคะเราก็ต้องมาทำการยกค่ะ การยกของเรานะคะเราจะยกโดยการใช้ลอกค่ะ นะคะ ช่างก็จะทำการ ยึดนะคะ จากนั้นก็มีเมื่อเรายึดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการเทสนะคะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะอันนี้เราจะมาทำการเตรียมฐานนะคะ ฐานสำหรับให้ก็นำวิธีการยกรอกมาฝากเพื่อนๆนะคะ เมื่อเราเซตระบบเสร็จนะคะ ก็นำวิธีการยกรอกมาฝากเพื่อนๆนะคะ เมื่อเราเซตระบบเสร็จนะคะ ปากของรอกนะคะ ก็ไม่ค่อยยุ่งยากมากนะคะ ขนาดของมันอาจจะเล็กแต่ว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ช่างด้านข้างๆเขาก็จะทำนะคะ ล็อกนะคะ ตัวล็อกตัวเกี่ยวนะคะสำหรับของเกี่ยวรอกนะคะ แล้วก็ ด้านล่างนะคะ เราก็จะทำฐานไว้สำหรับยึด เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะ มาลุ้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะ มาลุ้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะ มาลุ้นเลยนะคะ เพื่อนๆเคยเห็นไหม